สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ พวกเราชุดครูหมวกแดงปันยิ้ม 551 สบ้าย้อย ร่วมกับชุดสันติสุขที่ 504 วันนี้เรามาร่วมกิจกรรม การปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ ประจำปี 2566 ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลเปียนได้จัดขึ้นนะครับ วันนี้มีประชาชนข้าราชการ ผู้นำหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลเปียนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ เราไปดูกันครับว่าทุกคนจะแข่งขันกันขนาดไหน ไปกันครับ
วันนี้มาปลูกต้นอะไรครับเนี่ย
ปลูกต้นจิกค่ะ
อ๋อ เป็นโครงการอะไรครับ
เป็นโครงการ 1 ตำบล 1 สมุนไพรค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ตำบลเปียนค่ะ
อ๋อตำบลเปียน
บ้านทุ่งตอค่ะ
บ้านทุ่งตอ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาทำกิจกรรม
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยปลูกต้นไม้เลย <chuckles> จริงค่ะ
โอ้
ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
WeAreThai.